สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล คลิปนี้ก็เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่เกิดในลัคนากันย์ค่ะ แต่หากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีกันย์รับฟังคำพยากรณ์แทนได้นะคะ และช่องของเราแม่หมอก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาล่ะชาวลัคนากันย์ราศีกันย์คะ สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะสดใส จะมีความสุขความสบายใจที่มากขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้เนาะดาวพุธดาวประจำตัวของคุณไม่โคจรถอยหลังอีกแล้วล่ะค่ะ และก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้แบบรวดเร็วอีกด้วย ดังนั้นก็ถือว่าการดำเนินชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์จะผ่านไปแบบรวดเร็วนั่นเองค่ะ เผลอแป๊บๆก็สิ้นเดือนแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แต่เอาล่ะโดยหลักใหญ่ใจความแม่หมอมองว่านะคะกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่คุณจะได้มองเห็นความก้าวหน้าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเข้ามา อะไรที่ได้สร้างที่ได้ทำมันจะมีการขยับขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เอาล่ะในบางครั้งบางคราวมันก็อาจจะมีบ้างเกี่ยวกับเรื่องของความเบื่อหน่ายสิ่งรอบข้าง หรือบางทีคุณจะรู้สึกขี้เกียจมากกว่าปกติก็ได้นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณจะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีกำลังค่ะ ก็ทำให้เราจะขยันเป็นพักๆเบื่อเป็นพักๆอะไรแบบนี้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวในวันที่ห้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายออกจากราศีธนูนะคะ ย้ายเข้าไปโคจรร่วมกับดาวเสาร์ดาวคู่สมพลในภพปุตตะค่ะตรงนี้เนาะก็ถือว่าดวงดาวจะส่งผลดีในการที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใหม่ค่ะ หรือในบางคนนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อข้าวของชิ้นใหม่ของที่ทันสมัยให้กับตัวเองค่ะ เช่นอาจจะได้ซื้อมือถือสมาร์ทวอทช์ iPad ก็ได้นะคะ และสิ่งที่จะโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับคุณในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเงินและความรักค่ะโดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนสุภะจะไปโคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดี และดาวศุกร์ในราศีมีนนั้นนะคะ เขาจะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่า มหาอุดค่ะ อุดในทางโหราศาสตร์หมายถึงสูงส่งหมายถึงยิ่งใหญ่ และเมื่อดาวศุกร์โคจรเป็นอุดก็หมายถึงเจ้าชะตาจะมีวาสนาที่ดีทางการเงิน จะได้เป็นเศรษฐีหรือจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยม จะมีความรักที่ราบรื่น มีความสุขความสมหวัง ดังนั้นก็แปลง่ายๆเลยนะคะว่าดวงการเงินกำลังจะพุ่งนะคะและความรักของคุณกำลังจะรุ่งเฮงปังอย่างมากเลยล่ะค่ะ แต่เอาล่ะชาวกันอย่าลืมนะคะว่าในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมไปจนถึงประมาณ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์จะยังไม่ได้เป็นมหาอุดนะคะ จะยังโคจรอยู่ในราศีกุม โคจรเป็นอริแก่ดวงชะตาเนาะ ก็แปลว่าในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ คุณก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ คนที่มีคู่ก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน มีปากเสียงกันเข้ามาก็ได้หรือในเรื่องของการเงินการทองก็อาจจะติดขัดบ้าง มีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะคะ ดังนั้นก็ต้องบริหารจัดการให้ดีค่ะ ยังไงนะต้นเดือนกลางเดือนถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนัก แม่หมอขอให้อดทนสู้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอดาวศุกร์ย้ายออกจากราศีกุมนะคะ ย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ ในช่วงนั้นนะคะแม่หมอก็มองว่าชาวกันคุณจะกลับมามีชีวิตชีวา จะมีความสุขกายสบายใจ ไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่เครียด เหมือนในช่วงต้นเดือนกุมภาอย่างแน่นอนค่ะ ในด้านการงาน ดาวการงานก็กลับมาโคจรเดินหน้าได้แล้วค่ะ ดังนั้นความก้าวหน้าความสำเร็จในงานของคุณเดือนนี้จะมีเข้ามาให้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ อะไรที่ทำมาก่อนหน้านี้ก็จะได้เป็นรูปเป็นร่างมีความชัดเจนมากขึ้น หรือสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้เดือนนี้นะคะ ในอนาคตก็จะได้ผลิดอกออกผลตอบแทนเป็นเงินเป็นความมั่นคงให้กับคุณค่ะและตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานจะยกย้ายเข้าไปอยู่ในภพปุตตะ ถือว่าจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันย์ มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใหม่ค่ะ เอาล่ะบางคนอาจจะได้เริ่มต้นทำงานที่ใหม่นะ บางคนก็อาจจะได้ไปเปิดกิจการ เปิดร้านค้าขายของใหม่ก็ได้ และในส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็อาจจะมีโครงการใหม่ๆ ทยอยเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบดังนั้นนะคะ กุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่การงานของคุณมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีเลยนะคะ และพอหลังวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เนาะ สำหรับใครที่อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ต้องบอกเลยค่ะว่า คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้กอบโกยรับทรัพย์กันนะคะ และก็มีเกณฑ์ที่จะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจ การทำงานต่างๆก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะ ช่วยเหลือ support สนับสนุนผลักดันให้คุณมีความเจริญก้าวหน้ากว่าเดิมนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก็อย่างที่แม่หมอบอกก่อนหน้านี้เนาะว่าในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรเป็นอริอยู่ในราศีกุมนะคะก็คือช่วงตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมไปจนถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เอาล่ะชาวกันย์คุณอาจจะรู้สึกฝืดเคืองในเรื่องของเงินทองอยู่บ้างนะคะและก็ต้องระวังการที่จะไปถูกหลอกถูกโกงนะคะระวังในเรื่องของมิจฉาชีพที่จะเข้ามาทั้งรูปแบบออนไลน์หรืออาจจะเป็นคนใกล้ตัวนี่แหละที่จะเข้ามานำพาให้คุณต้องเสียเงินโดยใช่เหตุแต่พอหลัง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะดาวการเงินของคุณจะโคจรพุ่งขึ้นไปเป็นมหาอุดโคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดีในราศีมีนค่ะก็ถือว่าชาวลัคนากันราศีกันจะกลับมาโดดเด่นกลับมาเฮงกลับมาปังทั้งในเรื่องของการเงินและความรักค่ะเจ้าชะตาจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะหรือจะได้สิ่งของที่อยากได้มานานมีความสำเร็จในเรื่องของการขอเครดิตสินเชื่อนะและใครที่เป็นคนค้าขายจะเป็นจังหวะแห่งการกอบโกยค้าขายร่ำรวยมีรายรับที่ดีเข้ามาจะไปหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นลาภผลไปทั้งนั้นนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าดาวศุกร์โคจรร่วมกับดาวบุญใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีนะคะและที่เราจะลืมไปไม่ได้เลยนะคะชาวกันนั่นก็คือในเรือนการเงินเดิมของคุณนั้นนะคะในบ้านดาวศุกร์นะคะคุณจะมีดาวพระเกตโคจรเข้ามาสถิตรออยู่แล้วนะคะก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะเมตตาจะหนุนส่งแปลง่ายๆนะคะก็ถึงเวลาที่จะได้ร่ำรวยกับเขาบ้างแล้วนะชาวลัคนาราศีกันย์เพราะว่าเส้นทางการเงินของคุณจะแม่นยำมากๆนะคะหรือหากคุณกำลังเดือดร้อนอะไรก็ตามนะจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีหลายคนมีโอกาสจะได้ลาภลอยได้โชคแบบไม่คาดฝันนะคะและดาวศุกร์ที่ไปโคจรร่วมกับดาวเจ้าเรือนปัตตานิก็ย่อมจะส่งผลให้หลายๆคนนะชาวกันแฟนจะเปย์หนักมากเลยค่ะคุณมีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์โดยเสน่หาดังนั้นแม่หมอมองว่ากุมภาพันธ์นี้นะชาวกันดวงเงินจะพุ่งดวงความรักจะรุ่งแบบไม่ต้องสงสัยเลยล่ะค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ดาวศุกร์มีมาตรฐานที่สูงส่งค่ะแล้วก็จะโคจรร่วมกับดาวคู่ครองที่เป็นเกษตราธิบดีแน่นอนค่ะว่าช่วงนี้นะดาวศุกร์มะเร็งลัคนาเนาะก็แปลว่าคุณจะเนื้อหอมจะมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมใครเห็นก็รักใคร่เอ็นดูนะคะดังนั้นคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคู่เจอคนที่ถูกใจส่วนคนที่มีแฟนนะคะหรือเป็นคนคุยอยู่นะคะก็ถือว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกขั้นเอาล่ะใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนาะคุณก็มีโอกาสจะได้รับของขวัญของฝากหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้แก่กันในช่วงวันวาเลนไทน์นี้ก็ได้นะคะดังนั้นนะคะโดยภาพรวมแล้วแม่หมอมองว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ และดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีมีนนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดความลึกซึ้งที่มากขึ้น จะมีความโรแมนติกนะคะ เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ในคู่ไหนที่อาจจะได้พึ่งคุยพึ่งเจอกัน เดือนนี้ถือว่าความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปแบบรวดเร็วนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังดาวมฤตยูก็ใกล้จะย้ายราศีแล้วนะคะ ดังนั้นชาวกันก็ยังต้องระวังนะคะ ที่อาจจะเจ็บป่วยแบบกระทันหันนะคะ และก็ต้องระวังตัวในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะมาจากการเดินทาง หรือบางทีจะเกิดจากความซุ่มซ่ามของตัวเองก็ได้ค่ะ และสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างให้มากนะ ในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของคำพูดคำจาการมีปากเสียงนะคะ หรือถ้าบางทีคุณเกิดอาการใจร้อน หัวร้อนใดๆก็ตามนะ แม่หมอขอให้คุณเดินออกมาสงบสติอารมณ์ อย่าไปอยากเอาชนะ อย่าไปปะทะกับใคร แล้วก็อย่าไปโพสต์ข้อความเถียงกับใคร โดยไม่จำเป็นนะคะ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่เรื่องของเราก็ไม่ต้องไปออกหน้าแทนคนอื่นค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นนะชาวกัน คุณมีเกณฑ์ที่จะมีรถทัวร์หลายคันมาจอดบนโซเชียลมีเดียของคุณก็ได้นะคะ ในส่วนวันที่ไร้โชคดวงไม่ค่อยดี จะได้แก่วันที่ หก เจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ Eight of Cups เก้าเหรียญ และ The Star เอาล่ะ สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนาะก็น่าจะเป็นเดือนที่ชาวกันจะมีความผ่อนคลายที่มากขึ้นในหลายเรื่องหลายอย่างค่ะ เพราะไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะที่หมายถึงบรรยากาศของความสุขกาย ความสบายใจ ความอิ่มเอมใจนะคะ หรือบางครั้งบางคราวแปลว่าคุณจะได้เห็นความหวังครั้งใหม่ เห็นโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้น บางคนก็มีโอกาสดีในเรื่องของงานใหม่ ความรักครั้งใหม่นะคะ ดาวพุธก็กำลังจะยกเข้าสู่ภพปุตตะด้วยนะคะ ก็ถือว่าน่าจะมีสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆที่คุณสามารถจะจับต้องได้ในเดือนนี้ค่ะส่วนเก้าเหรียญที่เข้ามาเป็นใบกลางนะ ถ้าเราจะหมายถึงการเงินการทองก็ต้องบอกเลยค่ะว่าจะโดดเด่นจะเฮงปังนะคะ คุณมีโอกาสในการที่จะหารายได้เข้ามาหลากหลายทาง บางคนอาจจะได้เงินปันผลได้เงินตกเบิกนะคะ หรือบางคนที่โชคดีหน่อยก็มีเกณฑ์จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะดาวการเงินของคุณจะโคจรเป็นมหาอุดและยังเล็งดวงชะตาอีกด้วย ก็แปลว่าเงินที่จะได้มาน่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตค่ะ หรือบางครั้งบางคราวในบางคนก็อาจจะได้ของที่มีค่านะ ได้ของขวัญของฝากจากคนรักหรือว่าคู่ครองของคุณก็ได้ เอาล่ะปิดท้ายด้วยไพ่ The Star นะคะ ซึ่งก็เป็นไพ่ที่หมายถึงความหวัง หมายถึงแรงบันดาลใจค่ะ เอาล่ะสำหรับชาวกันท่านไหนคนไหนนะที่คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้เต็มไปด้วยปัญหามีความติดขัดใดๆก็ตามนะคะ เมื่อมี The Star เข้ามาแบบนี้ ก็แปลว่าปัญหาต่างๆ ความเครียดความวิตกกังวลของคุณกำลังจะได้รับการเยียวยาแล้วค่ะ หากในอดีตนะคะที่ผ่านมานะคะคุณประสบปัญหาอะไรก็ตามนะที่มันทำให้คุณผิดหวัง เศร้า เสียใจ ไม่สบายใจนะคะ อะไรก็ตามแต่เนาะ The Star เข้ามาแบบนี้นะชาวกันย์ แปลว่าคุณจะได้พบกับความหวังครั้งใหม่ จะมีแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างทำบางอย่าง เอาล่ะนะคะ ชาวกันย์ท่านใดก็ตามที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สิน การเงินการทอง ค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าในท่านใดที่อาจจะรู้สึกว่าอยากมีแฟน อยากมีคู่เป็นตัวตนกับเขาสักทีนะคะ ตั้งแต่ในช่วง ยี่สิบห้า มกราคมไปจนถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ จังหวะนี้นะแม่หมอมองว่าดาวบุญจะหนุนส่งคุณค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการไหว้พระขอพรนะคะ การไปมูเตรูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานะคะ ถือว่าเทวดาท่านจะเมตตานะ ให้คุณมีโชคดี มีโชคใหญ่ จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ให้สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาในชีวิตไปได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดนะคะ ที่ให้เกียรติสละเวลาเนาะช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ ช่วยกันเขียนคำแนะนำคำติชมนะ คอมเมนต์ทักทายแม่หมอมาโดยตลอดนะใต้คลิปเนาะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ